สวัสดีครับ ผมเป้เนต้าลำลูกกาคลอง 4นะครับ ขณะนี้ผมนั่งอยู่ในรถ NETA V แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทราบเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับความแตกต่างของหน้าจอนะครับ อย่างเช่นเวลาเรากดปุ่มโฮมนะฮะหรือเปิดรถมาเนี่ยฮะทำไมหน้าจอเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็บางทีเราเปิดรถมาหน้าจอทำไมเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็บางทีเราเปิดรถมานะครับ หน้าจอทำไมเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีรายการหลักๆนะฮะก็คือนะโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ฟังเพลงนะครับแล้วก็รถยนต์ของฉันนะครับ ซึ่งถ้าเรากดโทรศัพท์ฟังเพลงแล้วก็รถยนต์ของฉันเนี่ยเขาจะขึ้นค่าตรงนี้ฮะแตกต่างกันนะครับ แล้วส่วนตั้งค่าตรงนี้นะฮะกับสี่เหลี่ยมฟ้าๆตรงนี้ฮะเขาจะตามอันล่าสุดของเรานะครับอย่างเช่นกดตั้งโทรศัพท์นะฮะเขาก็จะขึ้นมาหน้าจอเป็นแบบเชื่อมต่อบลูทูธแล้วถ้าเรากดปุ่มโฮมใช่ไหมฮะเขาจะขึ้นเป็นแบบนี้นะฮะถ้าเราไปกดตรงตั้งค่าทั่วไปนะฮะแล้วก็มากดที่ปุ่มโฮมนะครับเขาก็จะขึ้นเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธคือหน้าที่เราโทรศัพท์นะฮะเหมือนกันฮะถ้าเรามาฟังเพลงนะครับ เราฟังเพลงนะฮะแล้วเสร็จแล้วเราก็มากดปุ่มโฮมแล้วถ้าเกิดว่าเราไปกด2อันนี้นะฮะเขาก็จะขึ้นเมื่อกี้ที่เราฟังเพลงอย่างนี้เป็นอย่างนี้เรามากดปุ่มโฮมเขาจะขึ้นเพลงในระบบนะอันนี้เหมือนกันฮะอันนี้ถ้าเกิดเราตั้งค่าเสียงตั้งค่าทั่วไปเงี้ยฮะแล้วเสร็จเรามากดปุ่มโฮมเขาก็จะขึ้นเพลงในระบบหน้าจอจะเป็นหน้าจอเพลงในระบบ แต่ถ้าเรากดรถยนต์ของฉันนะครับ แล้วก็มากดปุ่มโฮมนะครับ ก็จะขึ้นตั้งค่ารถยนต์นะฮะจะมีหน้าเอเวอเรสต์อย่างนี้ฮะแล้วเรากดตามสองอันนี้ตามไปนะฮะอันนี้กับอันนี้แล้วก็เสร็จแล้วมากดตามไปแล้วเสร็จแล้วมากดปุ่มโฮมเขาจะขึ้นตั้งค่ารถยนต์ตามนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้ถ้าเรากดอันนี้ปุ๊บพอเรากดปุ่มโฮมปุ๊บเขาจะเป็นตั้งค่ารถยนต์นะเพราะว่าเขาจะตามสามอันนี้นะฮะก็แตกต่างกันแบบนี้ฮะก็ง่ายๆแค่นี้ครับ